โอมชานติ วันนี้วันที่ 12 เดือนธันวาคมปี 2023 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน พร้อมกับการมีความรู้และโยคะ ความประพฤติของลูกก็จำจะต้องอยู่อย่างดีมากๆ ขออย่าได้ให้มีวิญญาณปีศาจร้ายใดๆอยู่ภายในตัวลูก เพราะลูกนั้นเป็นหมอผีผู้ที่ขจัด วิญญาณปีศาจร้าย คำถามของเมอรีในวันนี้ ความซาบซึ้งอันใดที่ลูกๆที่มีค่าและเชื่อฟังสามารถมีประสบการณ์ได้อย่างถาวร คำตอบเรากำลังจะรับมรดกของการอยู่อย่างเป็นนายของโลกผู้ที่ได้รับมงกุฎสองชั้น จากบาบา ลูกที่มีค่าและเชื่อฟังเท่านั้นสามารถมีประสบการณ์กับความซาบซึ้งนี้ได้อย่างถาวร อย่างไรก็ตามถ้ามีวิญญาณปีศาจร้ายของตัณหาราคะหรือความโกรธอยู่ภายในตัวลูกแล้ว ไม่สามารถมีความซาบซึ้งนี้ได้ ลูกๆเช่นนั้นไม่สามารถที่จะมีแม้แต่ความนับถือต่อพ่อได้ นี่แหละทำไมลูกก่อนอื่นจะต้องขับไล่วิญญาณปีศาจร้ายออกไป แล้วทำสเตทของลูกให้แข็งแรง สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้คงอยู่อย่างซื่อสัตย์และสะอาดอยู่ภายในและภายนอก จงให้ข่าว ของลูกกับพ่อด้วยหัวใจที่ซื่อสัตย์และอย่าได้ซ่อนสิ่งใด จุดที่สองเดี๋ยวนี้ลูกจะต้องกลับบ้านแล้ว เพราะฉะนั้นให้ฝึกฝนที่จะคงอยู่อย่างปราศจากร่าง ให้อยู่ในความเงียบ พรของบัพดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกเปลี่ยนแปลงของฉันเป็นของท่าน จงอยู่อย่างเป็น double light แล้วให้มีประสบการณ์กับสภาพที่โบยบิน ขอให้ลูกนั้นเปลี่ยนของฉันเป็นของท่าน แล้วจงอยู่อย่างเป็น double light และให้มีประสบการณ์กับสภาพที่โบยบิน ร่างกายและทรัพย์สมบัติที่เสื่อมสลายและจิตใจเก่าแก่นี้ไม่ใช่เป็นของลูก ลูกได้ให้มันกับพ่อแล้ว ความคิดแรกที่ลูกมีก็คือทุกสิ่งเป็นของท่าน พ่อนั้นไม่ได้ ได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งนี้ แต่ลูกๆนั้น ได้ประโยชน์ เพราะเมื่อลูกพูดของฉัน ลูกก็ติดกับ ในขณะที่ลูกพูดของท่าน ลูกก็ กลับมาละวางได้ โดยการพูดของฉัน ลูกมีภาระ แต่โดยการพูดว่าของท่าน ลูกนั้นได้มาเป็นแสง เบา และมาเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ ลูกนั้นไม่สามารถไปถึง stage ที่สูงสุดได้จนกระทั่งบางคนนั้นได้กลับมาเบาแล้ว ผู้ที่คงอยู่อย่างเบาๆเท่านั้นสามารถได้รับประสบการณ์ของความปีติสุขได้ผ่านสภาพที่โบยบินของเขา มีความเพลิดเพลินในการคงอยู่อย่างเป็นแสงเบา คติพจน์ในวันนี้ดวงญาณที่เต็มไปด้วยพลังคือผู้ที่ไม่สามารถได้รับอิทธิพลโดยบุคคลหรือวัตถุธาตุใดๆได้ ดวงญาณที่เต็มไปด้วยพลังคือผู้ที่ไม่สามารถได้รับอิทธิพลโดยบุคคลหรือวัตถุธาตุใดๆได้ อัจฉะโอมชานติ